ความเข้าใจผิดเรื่องเงินที่ทำให้เราจนลง วันนี้เรามาทำความเข้าใจให้เคลียร์เพื่อการเงินที่ดีขึ้นของเรากันดีกว่า อย่างแรกเลยเข้าใจว่าซื้อของลดราคาคือประหยัด จริงๆ แล้วการซื้อของลดราคาก็คือการใช้เงินอยู่ดี การซื้อของลดราคาที่ไม่จำเป็นก็เท่ากับเป็นการใช้เงินไปกับของที่ไม่จำเป็นนั่นเอง สรุปว่าซื้อของที่จำเป็นต้องใช้ตอนที่ลดราคา ถึงจะเรียกว่าประหยัดต่างหาก เงินเดือนเยอะคือรวย เคยได้ยินไหมหลายคนยิ่งเงินเดือนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้จ่ายมากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายเงินก็ไม่เหลือ ดังนั้นรายได้เยอะอะดีแน่นอน แต่จะดีกว่าถ้าเหลือเงินเก็บได้ด้วย และความรวยอะวัดกันที่สินทรัพย์ส่วนที่เป็นของเราจริงๆ ที่ไม่ได้ติดหนี้ใครอยู่นะ ประกันไม่จำเป็น จริง ๆ แล้วประกันเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงที่ดี ขนาดรถเรายังซื้อประกันเพราะเรารู้ประโยชน์ของมัน ตัวเราเองก็เช่นกัน การมีประกันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างสบายใจไร้กังวล แต่ประกันก็มีหลายแบบ แต่ละคนก็มีความจำเป็นไม่เหมือนกัน ดังนั้นต้องศึกษาวิเคราะห์ว่าเรามีความเสี่ยงอะไร ต้องใช้ประกันแบบไหนมาปิดความเสี่ยง แล้วอย่าลืมวางแผนจ่ายค่าเบี้ยประกันให้ดีด้วย ลงทุนเสี่ยงสูงจะได้ผลตอบแทนสูง ลงทุนเสี่ยงสูงไม่ได้แปลว่าจะได้ผลตอบแทนสูง แต่ลงทุนเสี่ยงสูงจะทำให้เรามีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงต่างหาก สิ่งสำคัญคือต้องมีความรู้ รู้จักและเข้าใจในสิ่งที่ลงทุนจริง ๆ ไม่อย่างนั้นสุดท้ายก็อาจสูญเงินอยู่ดี นี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องเงินที่หลายคนมักเข้าใจผิด ที่จริงยังมีเยอะกว่านี้อีกนะ ยังไงก็กดติดตาม Avenger Planner ไว้ก่อน แล้ววันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีก พร้อมกับเกร็ดความรู้ที่จะทำให้การเงินของทุกคนดีขึ้นแน่นอน